ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง จัดไปเลยแบบทีไม่เผลอ เฮ้ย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 หลุดกระจายหลุดกระจาย ต้องการสองดาวมากๆเราต้องขายใครสักคนหนึ่งถ้าเราต้องการสองดาวมึงไปเลย นี่เห็นไหมเป็นช้างเราเอ้ยโหหมาโอเคเลยหมาก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้ขึ้นเลเวลสูงเอ้าทองทอง สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับชาว naklas ไลค์ดีครับผมเลยวันนี้เราอยู่ในเกม Defense Derby นี่ครับผมโอ้โหต้องบอกเลยว่าตอนนี้ผมบลิสมาถึงสามสิบหกแล้วแต่ว่าแม่งโคตรยากเลยคุ้มกันปราสาทซึ่งพลังมัน ห้าหมื่นห้าพัน ผมมีแค่ สี่หมื่นสี่พัน อ่ะไม่ไหวเนี่ยตอนนี้ต้องค่อยๆไต่นะครับผมโอเคทีนี้ว่างมาทำอะไรดีก็เลยมาดูจดหมายเดี๋ยวบันทึกการต่อสู้สั้นหน่อยแย่เลยดื้อดื้อนี่ พันเจ็ดร้อย คอมผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นการเล่นสาย critical นะครับผมโอ้โห wave สิบสอง wave สิบห้าเออนะครับผมผมก็จะมาเล่นสาย critical นะครับตอนนี้ใช้เป็นตัว main เนี่ยเป็นนี่เลยนะครับผมเอลล่าเมื่อ critical แล้วนะครับผมจะแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่ม crit rate ยี่สิบเอ็ด ด้วย ulti ก็คือเพิ่มโอกาส critical ให้พันธมิตรทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด เปอร์ห้าวิมาดูโครงสร้างกันก่อนเลยดีกว่าไอตัวเนี้ยเมื่อคีแล้วได้เงินมีโอกาสจะได้เงินไอตัวนี้เมื่อคีแล้วมีโอกาสจะยิงเร็วตัวนี้ยิ่งยิงแรงระเบิดส่วนฝั่งนี้จะเป็นตัว ซี ซี ทั้งหมดเลยนะครับโอเคแล้วไอตัววัวเนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับไอตัววัวเนี่ยมันมี buff เสริม critical นะครับผมนี่สิบเอ็ดเปอร์ก็ลุ้นๆเนี่ยลุ้นๆลุ้นๆเนี่ยที่เหลือก็อยู่ที่การจ่ายเงินการ draft แล้วนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยมันอยู่เฉยๆไม่ได้ไงเนื่องด้วยว่าเราเป็นช่องแห่งการ กาชาอยู่แล้วเล่นเกมอะไรเราก็ต้องเติมผมก็เลยเติมไป สามพัน กว่าบาทนี่ครับผมได้มา สองหมื่น เพชรอ่ะต่อมาเนี่ยอันนี้สมุด สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ผมว่าเดี๋ยวผมจะเปิดอันนี้แหละแต่จริงๆแล้วนะเราผมอยากจะอัพไอตัวไอ้นี่ของผมด้วยนะครับแล้วธนูผมเนี่ยผมอยากขึ้นห้าดาวแต่ไม่รู้จะขึ้นไหวไหมจริงๆแล้วเราขาดเอ่อไอ้น้ำอมฤตเนี่ยเราขาดน้ำอมฤตเนี่ยเยอะ นะครับผมเดี๋ยวเราอาจจะต้องเอาเพชรไปซื้อแต่ก่อนหน้านั้นนะครับผมขอ สุ่มกาชาซะหน่อยดีกว่าจริงๆเอาไปซื้อตัวไปไวกว่าเยอะเลยครับแต่ผมเป็นสายกาชาไงก็เลยจัดให้แบบเต็มเต็มสองหมื่นเบ้ในคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครพร้อมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์กับเราด้วยกระทืบไลค์ด้วยนะถ้าคุณรู้ว่าคุณเองเป็นคนที่ดูอยู่เลยไม่ได้กด sub ไหวครับกดให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยมาสำหรับ roll แรกไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงจัดไปเลยแบบทีไม่เผลอ เยติแคะเก่งครับเป็นตัว ซี ซี แล้วก็สามารถที่จะถ้าเป็นบอสอะไรเราก็สามารถที่จะทำ damage ได้เยอะมากตัวที่สองครับโอ้ยบัฟคี นายโอ้โหมาสายเราเลยธนูโอ้ยธนูสองตัว เฮ้ยหมาป่าเฮ้ยเฮียมันตรงสายเราไปหมดเลยวะตัวนี้ไม่เอาเฮ้ยครับสามดาวเป็นฮีโร่ครับ อ๋อหอนกฮูกไม่ได้ใช้ครับตัวนี้ นกฮูกสองตัวและเปิดออกมาฮีโร่ครับ เออตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนักดาบรวมพลังอุ้ยสามดาวออกโคตรเยอะ เอ้ยโหหมาโอเคเลยหมาก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เรายังไม่ได้ขึ้นเลเวลสูงเอ้าทองทอง เฮ้ยว้า อย่างกับเตรียมมาเป็นไงถึงกับงงเลยดิ ถึงกับงงเลยดิฮัลโหล can you see me now bro โอ้ยมาเลยทีเดียวนี้ขึ้นเลเวลห้าสิบได้แล้วนี่ครับไอตัวที่ซ้ำเนี่ยเราจะเอามาอัปเกรดเห็นไหม นี่หมาผมก็จะขึ้นแล้วสี่ดาวเหมือนกัน นะครับผมนี่อีตัว damage อีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจก็คือหมาหมาเลเวลสี่สิบนี่ก็คือเยอะแล้วจริงๆเราไปเปลี่ยนเชื่อมจิตได้นะเปลี่ยนเชื่อมจิตมาเป็นหมานี่ครับไป หมานี่ได้ใช้บ่อย จริงๆอ่ะมัน auto farm ให้เราได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันนี้ผมกดแบบบ้าพลังไปหน่อยโอเค นะถือว่าก็แจ่มอยู่โอเคครับเดี๋ยวเรามาสุ่มกันต่อดีกว่าขออีกสามโลพอเพราะว่าตอนนี้ทรัพยากรผมมันหมดแล้วเดี๋ยวเราซื้อตรงนี้ก็หมดแล้วมันก็มีเพดานนะนะเราต้องรอสัปดาห์หน้านะครับผมร้านทรัพยากรหนึ่งจะมาตอนนี้เราก็แทบจะได้ตัวดีมาเราก็อัพขึ้นไม่ได้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบไป นางเงือกน้อยสองตัวเลยเหรอโอ้ยไม่เอาเผ่านี้ผมเล่นเผ่าคีครับเผ่าสัตว์ป่า โนเผ่าสัตว์ป่าครับโนเฮ้ย เปิดออกมาเป็น อ่าพูด อีกสักหนึ่งทีครับไปสองพัน เฮ้ยทำไมมันออกแต่เป่าพูดวะ เออ ยังไง เฮ้ย เออมิโนทอไม่ธรรมดา มิโนทอและตามดาว ไอ้ยา เฮ้ยโอเคอยู่มือวางระเบิดตัวนี้ไม่แย่ หมา อีกหนึ่งทีคือจบ อีกหนึ่งทีคือเราพอ พอเลยนะแล้วเราเก็บบี้ไว้ทำอย่างอื่นเก็บเพชรไว้ทำอย่างอื่น เฮ้บ สามดาว ก็คือ สวยว่าธนู มังกรไฟสามดาว อ่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับตัวนี้ เฮ้ย ฮีโร่ ไอ้เหี้ย จบแล้ว อีกทีปะทีท้ายอะทีท้ายทีท้ายทีท้ายพอเลย เดี๋ยวดิ เอ้ยมันใช้ได้หน่อย โอเค สามดาว ฮีโร่ไม่ออกเลยเหรอวะอุ้ยนี่ไงไม่กล้าพูดเลย สกาเลต โอ้สกาเลตออกสองตัว what the heck ฮัลโหล boy สกาเลตออกสองตัวไม่ใช่สายเราวะเท่พี่ชาย อ่ะก็ต้องรอทรัพยากรกันก่อนป่ะเดี๋ยวเราไปดู gameplay สักแมตช์หนึ่งก่อนเลยดีกว่าว่าจะรอดหรือเปล่าสำหรับ match up นี้ นะครับผมไป ไปครับกด ranking กันเลย ดูเผ่ากันก่อนสองตัวแรกสุ่มมาได้เลยโอ้โห โยนระเบิดกับ หมาป่า ก็โอเคอยู่ ไว้นี่แล้วกันไม่ต้องรีบครับ วางอย่างนี้ก่อนนะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยโบนัส damage มันค่อนข้างที่จะดีอันนี้ตีโค้งนี้ดีมากเพราะว่าอ่ามันตีได้ทั่วถึงนะครับมันตีได้ทั่วถึง first first kill bro อ่า first kill bro ดูซิโอ้โหตัวเวทไม่อยากได้เลยมีคนอยากได้หนึ่งนะครับผมสายเวทน่าจะแย่งกันสองตัวผมให้สิบสองบาท อาจจะได้สองบาทตอนนี้เราต้องตั้ง point ว่าเราต้องทำไงก็ได้ให้ได้สองบาท โอเคนี่เราได้สองบาทแล้วไอคนนี้ได้แค่บาทเดียว นะครับเราจะได้กลายเป็นยี่สิบสี่แต่ถ้าเงินเรานำเนี่ยมันจะมีโอกาสสุ่มการ์ดเราออกมาใน deck เว้ย ตัวต่อไปเป็นมังกรครับ ตัวต่อไปเป็นมังกรเราต้องการไหมเหรอมังกรเหรอเฉยๆนะผมเลยตั้งราคาไว้ประมาณสิบสองบาทแล้วกัน แล้วก็เผาเราเอ่อไม่มีใครแย่งเผาเราด้วยมนุษย์สองอันนี้หนึ่งผมตั้งไว้สิบสองบาทใครชนผมก็เสียเงินฟรีไป ผมตั้งสิบสองบาทพอเออมาดิเผื่อใครอยากได้สองบาทไงมันเพิ่มบาทหนึ่งมันโดนผมตัดป้างล่วง งี้เสียสิบเอ็ดหมดโอเคไม่ว่ากันครับสิบเอ็ดหมดก็ได้เพราะมันไม่มีใครใช้ไงมันไม่มีใครใช้เลยผมใช้ได้คนเดียวนะครับผมก็โอเคไม่ได้แย่นะเราเอามาตั้งตรงนี้ ไม่เสียหายครับมีมังกรก็ไม่แย่ position ในการ move มังกรเนี่ยจะยิงเบาแต่ว่าเอ้ยยิงช้าแต่ว่า damage ดี พี เอส ลงพื้นเนี่ยเรา move มานี่ก็ได้ ชิวๆชิวๆอันนี้เหมือนเราแบกอยู่สองตัวนะเพราะว่าถังระเบิดเนี่ยต้องวิ่งมาชนก่อน ตอนนี้เราหาตัวเร่ง damage อย่างเดียวนะอ่ามาแล้วนี่ครับแปดบาทสิบหกบาทเอาจริงสายกายภาพไม่ใช้สักคนหนึ่งนะผมจะเย็บไปแค่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นใครจะชนสิบเอ็ดบาทผมก็เอาไปเลยนะผมไม่สนคือนี่โอเคมาแล้ว สิบแปด แปด เก้า สิบคนนั้นจะสู้เราไหมสิบ สิบเราลบสิบเก้าให้เรานำอีกอีกครั้งหนึ่งนะ สิบเก้า เราใช้ได้แค่สิบบาทสิบบาทเท่านั้นสิบบาท เพราะว่าเราจะเหลือสิบเก้า สิบเก้าเราจะนำเขาอีกทีโอ้เขาบวกสองบาท เพราะว่า จะได้จั่วการ์ดเราขึ้นไงผมคำนวณเพื่อที่จะเราจะได้จั่วการ์ดเราขึ้นอีกหนึ่งที ซอยปัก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  ดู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 แจกเกาะ เดี๋ยวเราเกาะแตกผมกด burst เลย burst เลยปั๊ม วิ่งไปไอ้หนู ได้ตัว damage มา คือเกมเนี้ยมันจะผสมสำหรับการ draft แล้วนี่เห็นไหมสุ่มมาเป็น deck เราอีกแล้ว ตัวตีไกล damage น่าสนใจไหมตัวตีไกล damage จริงๆน่าสนนะ นี่ไอเนี้ยยิงแรงขึ้นอีกแล้วเห็นปะเพราะว่ามันได้แถวยาวอันนี้ก็ยิงแรงขึ้นได้แถวยาว เฮ้ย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 หลุดกระจายหลุดกระจาย ต้องการสองดาวมากๆเราต้องขายใครสักคนหนึ่งถ้าเราต้องการสองดาวมึงไปเลย นี่เห็นไหมเป็นช้างเรา นี่คือเทคนิคหนึ่งเทคนิคนะครับรีบขายการ์ดแล้วให้เงินเรานำให้ได้ครับช้างมีคนจะเอาไหมผมว่าไม่มีนะยี่สิบห้าเราต้องซื้อในราคาแค่เจ็ดบาทแค่เจ็ดบาทเท่านั้น เห็นปะ คือเกมมันแบบ เอาจริงมันลึกนะค่อนข้างที่จะลึกเลยแหละเฮ้ยเรามี skill มีโอกาสรอด เพราะมีสามดาวด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าตรงนี้เราค่อยกดคีย์นะ ไป บัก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 เปี้ยงบัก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 เปี้ยงบักบักบักเปี้ยงบักบักบักเปี้ยงบัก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  เฮ้ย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  ไม่ โอเคกูที่สองก็ยังดีครับ โอ้ไอ้นี่มันสามดาวไวกว่าเราไงคือเราก็พยายามจะขึ้นดาวแต่คือเกมเนี้ยแพ้ด้วยการ control เงินของเขานะครับเขา control เงินได้ดีกว่าทำให้เขาสามารถที่จะจั่วการ์ดดีๆขึ้นมาได้เยอะกว่านะครับผมส่วนพวกเราก็โดนสอยยับไปเออนะครับแต่สายฟรีเล่นได้ไหมนี่ก็เล่นได้สบายๆชิวๆเลยนะครับผมเนี่ยก็มาเปิดทีละครั้งเหมือนกันนะครับมันก็สุ่มใกล้ๆกันเลยแต่ว่าก็ ยังไม่มีน้ำอมฤตมาอัพตัวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ได้แค่นี้ไปก่อนละกันเดี๋ยวขออนุญาตไปไต่ rank ก่อนละ นะอย่าลืมทำ quest รายวันตรงนี้ด้วยนะครับผมแล้วก็เอามาปลด artifact เผื่อได้ตรงสายเราอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลด Defense Derby นะครับผมเล่นแล้วเห็นแล้วเล่นแล้วรู้สึกสนุกใช่ไหม คลิปแรกเราบอกไปแล้วว่ามันเล่นง่ายเล่นเร็วสนุกเล่นวนได้นะครับคลิปนี้ก็ผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับเทคนิคการเล่นนะครับอย่าลืมกดลิงก์ดาวน์โหลดข้างล่างด้วยนะครับผมแล้วก็คนที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กับเราด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับผมสวัสดีครับ